สอดไส้ประยุกต์กันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมีมะพร้าวทึนทึกนะคะ ขูดแบบนี้เนาะ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ และน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บอย่างดีนะคะ หนึ่งร้อย กรัมใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วเกลือ เกลือ หนึ่ง ช้อนชาใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วเราจะเอาไปตั้งไฟนะคะ กวนจนกระทั่งน้ำตาลละลายนะคะ จนกระทั่งแบบว่าเขาเป็นสีเข้มนะคะ แล้วเราจะเอามะพร้าวเนี่ยมาปั้นเป็นไส้นะคะ อ่ะ เดี๋ยว อันนี้เราก็กวนไฟอ่อนนะคะ ไฟแบบกลางๆอ่ะ เริ่มแรกเราไฟกลางๆก่อนก็ได้เนาะ ถ้าเขาเข้ากันดีละลายกันดีแล้วเราค่อยหรี่ไฟลงนะคะ เดี๋ยวตอนที่ได้แล้วจะเอาให้ดูกันอีกรอบนึงนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้จากที่น้ำตาลเขาละลายแล้วเนาะ เราก็เคี่ยวกันไปใจเย็นๆนะคะ เคี่ยวไปใจเย็นๆ จนกระทั่งแบบว่าให้เขาเหนียวเนาะ เราจะได้ปั้นง่าย อ่า เราจะได้เอาไส้มาปั้นง่ายๆเนาะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณอย่างนี้ เอาให้ ผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาแห้งอะค่ะ น้ำตาลเขาแห้งเหนียวเนาะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราจะพักให้เขาอุ่นๆนิดนึงเนาะ พักให้เขาอุ่นๆ เราจะมาเอามาปั้นเป็นก้อนกันนะคะ เพราะว่าถ้าปั้นตอนนี้เราจะร้อนมือเกินไปเนาะ จะมาปั้นกันนะคะ ปั้นไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ปั้นก้อนหนึ่งประมาณประมาณครึ่งเซนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเรา ขนมเราลูกในอ่ะถ้วยเรานิดเดียวอะค่ะ ประมาณครึ่งเซนเนาะ หรือเซนหนึ่งประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ปั้นจะเป็นกระทั่งหมด เดี๋ยวเราจะไปทำส่วนของอ่าตัวแป้งกันนะคะ แป้งห่อไส้เนาะ พอทำแป้งห่อไส้เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปต้มนะคะ เอาไปต้มให้เขาสุก แล้วเราก็มาทำส่วนของกะทินะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ทำไปจนกระทั่งหมดเลยนะคะ คุณจะอบควันเทียนหรือไม่อบก็ได้ ถ้าใครชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องอบ วันนี้กุ้งไม่อบนะคะ เพราะกุ้งไม่ชอบกลิ่นควันเทียนนะ เราก็จะปั้นไปจนกระทั่งหมดเลยนะคะ แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมทำส่วนของแป้งกันเลยเนาะ ไส้อันนี้เราสามารถเอาไปทำเป็นขนมต้มหรืออะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าไส้เดียวกันเนาะ ตัวแป้งกันนะคะ วันนี้ใช้แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อย กรัมนะคะ กะทิ เก้าสิบ กรัม อ่า แล้ววันนี้กุ้งไม่ได้ใช้ใบเตยนะคะ กุ้งจะใช้สีผสมอาหารเป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ ถ้าใครอยากจะใช้สี อ่า สีธรรมชาติอย่างเช่นดอกอัญชันเนาะ ก็ใช้ส่วนของน้ำดอกอัญชัน สามสิบ กรัมนะคะ หรือเอาน้ำใบเตย สามสิบ กรัมนะคะ ประมาณนี้ แต่อันนี้กุ้งก็อาศัยความสะดวกเนาะ ผสมสีไปในกะทิเลยนะคะ แบบนี้เนาะ เขาจะได้ออกสีเขียวๆนวลๆแบบนี้เนาะ นี้เราก็เจาะแป้ง แล้วก็เอากะทิกับแป้งมาผสมกันเลยเนาะ เราก็แค่นวดให้เขาเข้ากันนะคะ นวดให้เขาเข้ากันแค่นี้ ค่อยๆใส่ไปตะล่อมนะคะตะล่อมแป้งให้ ให้จนหมดผงแป้งและให้ข้าวเหนียวจนปั้นได้นะ นี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งปั้นเป็นก้อนนะคะ ปั้นเป็นก้อน ก้อนหนึ่งประมาณประมาณอะไรครึ่งนิ้วเหรอ แผ่แผ่แผ่แป้งออกไปนะคะ เรามาเตรียมปั้นไส้กันเลย เอาไส้นะ เอาไส้ ที่เราปั้นไว้นะคะ มาใส่ในนี้ เราก็ห่อให้เข้ามิดนะคะ ห่อให้เข้ามิดมิดไส้นะจ๊ะ แค่นี้ แบบนี้นะคะทำไปจนกระทั่งหมดเลยนะคะ ทำไปจนกระทั่งหมดเลย แล้วก็แผ่แป้งให้เป็นแผ่นๆนะคะ แล้วเราจะได้ห่อไส้ง่ายๆเนาะ แบบนี้ พอพอห่อเสร็จปุ๊บ เราจะไปตั้งน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนให้เดือดเพื่อเอา อันเนี้ยไปลวกให้เขาสุกเหมือนเราทำขนมต้มเลยเนาะ คล้ายๆกันประมาณนั้นนะคะ ทำไปจนกระทั่งหมดเลยนะจ๊ะ เราพอเราเอาแป้งห่อไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะไปตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอา ขนมไปต้มให้เขาสุกนะคะ แล้วเราจะมาทำส่วนของกะทิกันต่อนะจ๊ะ อ่ะ ตั้งน้ำ ตั้งน้ำจนน้ำเดือดพล่านดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ขนมไปทั้งหมดเลยเนาะ ใส่เข้าไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็รอให้เขาลอยนะจ๊ะ รอให้เขาลอยขึ้นมาเนาะ แล้วเราจะตักมาพักไว้ เวลาเขาลอยขึ้นมาปล่อยให้เขาเดือดอีกสักประมาณครึ่งนาทีค่อยตักขึ้นนะคะ เพื่อเราจะได้แน่ใจว่าแป้งเขาสุกชัวร์เนาะ เราจะได้แน่ใจว่าแป้งเขาสุกชัวร์นะจ๊ะ คนเขานิดนึงเนาะ เดี๋ยวแป้งเขาจะติดเนาะ พอแป้งเขาลอยขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดอีกประมาณหนึ่งนาทีแล้วกันเนาะ เราจะได้มั่นใจว่า แป้งเขาสุกดีแล้วนะจ๊ะ เนี่ยพอเขาลอยแบบนี้ลอยหมดแล้วนะคะ เราจะปล่อยให้เขาเดือดอีกหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ครบเวลาแล้วนะคะ เราจะตักขึ้นเลยนะคะ จะทิ้งไว้หนึ่งถึงสองนาทีก็ได้นะคะ อันนี้กุ้งจะตักขึ้นเลยเนาะ มาพักไว้ และทีนี้เราไปทำส่วนของตัวกะทิกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราแยกๆเขาหน่อยอย่าให้เขาติดกันนะเรากลัวแป้งเขาติดกันเวลาเขาเย็นเนาะ แยกๆเขาหน่อยนะคะ อ่ะทีนี้เราก็ปิดเตาเลยเนาะ กะทินะคะก็จะมีอันนี้แป้งถั่วเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแป้งถั่วเขียวคือแป้งที่เขาใช้ทำสลิ่มนะคะแล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะเราจะผสมสองแป้งเข้าด้วยกันเลยเนาะแป้งข้าวเจ้า ยี่สิบห้ากรัมนะคะแป้งข้าวเจ้ายี่สิบห้ากรัมกับแป้งถั่วเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะผสมสองแป้งให้เข้าด้วยให้เข้ากันนะคะและทีนี้น้ำเปล่าห้าสิบกรัมนะคะผสมเข้าไปเลยอารมณ์ประมาณเหมือนที่เราละลายแป้งทำราดหน้าค่ะประมาณนั้นนะคะ พอละลายกันดีเสร็จปุ๊บเราจะตั้งส่วนตรงนี้ไว้ก่อนนะคะเราจะพัก ทีนี้เราจะมาทำส่วนของกะทินะคะกะทิก็จะมี หัวกะทิข้นๆสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ หัวกะทิสองร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็ น้ำเกลือนะคะเกลือหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายยี่สิบกรัมนะคะเราจะเอาไปตั้งไฟกันค่ะ พอเราเอาไปตั้งไฟให้จนเกลือจนคนจนเกลือและน้ำตาลละลายนะคะแล้วเราก็จะเอาส่วนของแป้งที่เราละลายตะกี้ไว้ผสมกันแล้วก็กวนจนข้นดีนะคะ อ่าเราไปตั้งไฟกันเลยเนาะ กวนไฟอ่อนนะคะจนกระทั่งน้ำตาลและเกลือละลายดีนะคะ พอน้ำตาลและเกลือละลายดีแล้วนะคะเราจะใส่ส่วนของแป้งนะคะที่เราผสมน้ำเมื่อกี้นะคะมีแป้งถั่วเขียวแป้งข้าวเจ้านะคะแล้วก็น้ำนะคะผสมใส่เข้าไปเลยเนาะแล้วเราจะกวนจนกระทั่งแป้งสุกนะคะสุกและข้นนะคะคนไปเรื่อยๆคนตลอดเวลาห้ามละไปไหนนะคะ ไฟเบานะคะไฟอ่อนเนาะ ตอนนี้แป้งเริ่มข้นแล้วนะคะแป้งเริ่มข้นแล้วนะคะ กวนอันนี้เราก็ต้องเร่งมือกวนเร็วๆหน่อยให้เขาเข้าให้เขาให้ทันแป้งนะคะเนี่ยกวนจนกระทั่งแป้งข้นอีกนิดนึงนะคะข้นอีกสุกและข้นนะคะเราจะเอาไปหยอดในถ้วยกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะน่าจะได้หน้าตาแบบนี้เนาะ นี่คือส่วนของตัวแป้งกะทินะคะแป้งกะทิที่เราจะเอาไปกินกับขนมสอดไส้ประยุกต์นะคะ เนี่ยพอเขาข้นได้แบบนี้ เดี๋ยวข้นอีกนิดนึงเนาะข้นอีกนิดนึงแล้วเราก็จะปิดเตากันได้เลยนะคะ คนประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ได้เลยพอเลยนะคะอ่ะ พอกะทิได้แล้วใช่ไหมเราจะมาเตรียมส่วนของถ้วยนะคะ ถ้วยที่เราจะใส่ตัวกะทินะคะ ถ้วยแบบเขาเรียกว่าถ้วยอะไรอะถ้วยวุ้นเนาะ ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่มีนะคะ เราจะเตรียมไว้แบบนี้นะคะ และทีนี้ เราจะเอากะทิที่ได้ตะกี้นะคะ ใส่ใส่ถุงบีบกันเลยนะคะ เราจะใส่ถุงบีบกันไปเลยนะคะ แบบนี้ เราจะใส่ถุงบีบลักษณะแบบนี้นะคะ ถุงบีบถ้าไม่ถ้าไม่ซื้อเอาถุงพลาสติกมาตัดตูดก็ได้นะคะ ตัดตูดแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะนี้แต่อันนี้ก็มีขายตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่นะจ๊ะอ่ะ ทีนี้ เราจะบีบกันเลยค่ะ บีบประมาณครึ่งถ้วยนะคะ จะร้อนมือไหมเนี่ย บีบประมาณอย่าให้เต็มถ้วยนะ เพราะว่าเราต้อง เราจะบีบไปประมาณครึ่งถ้วยแบบนี้นะคะ ครึ่งถ้วยแบบนี้เนาะ แล้วทีนี้นะคะเราจะเอาส่วนของขนมที่เราต้มที่เราต้มพักไว้นะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ แนะนำนะคะไม้จิ้มนี่อาจจะแบบว่าไปจิ้มน้ำมันนิดนึงก็ได้นะคะ เพราะว่า เขาเหนียวมาก เพราะว่า เขาเหนียวมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าให้เขาติดกันเลยนะจ๊ะ เราก็จะกดๆเขานิดนึงนะคะ หน้าตาเขาจะออกลักษณะแบบนี้นะคะ ขนมใส่ไส้ประยุกต์นะคะ แบบนี้ อ่าแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลยประมาณออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ กุ้งเคยกินนะแต่ไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาเรียกว่าขนมสอดไส้ประยุกต์แต่กินแล้วรู้เลยว่าเฮ้ยรสชาติคือขนมสอดไส้แต่เราไม่รู้ว่าอ๋อเขาทำวิธีนี้นะคะ ลองทำดูนะคะก็ทำก็ทำไม่ยากนะแต่มันหลายขั้นตอนแค่นั้นเองนะคะ แต่แนะนำเวลาเราเราลวก อ่าตัวขนมนะคะอ่าเวลาเราจะตักขึ้นมาเนี่ยให้แบบว่าเอาน้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืชทาถาดหรือทาจานที่ภาชนะที่เราจะใส่แล้วกิ้งกิ้งเขานิดนึงนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเขาจะติดเหนียวมือติดมากนะคะเขาจะเหนียวมากนะคะ แนะนำให้เอาน้ำมันพืชทา นะคะ ทานิดหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็เอามาหยอดใส่กะทิหน้าจานก็จะสวยงามแบบนี้นะจ๊ะ ลองทำกันดูนะ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามเพจครูกุ้งสอนทำขนมและนวดหน้าเรียวให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมาก สวัสดีจ้า